Here we go, making billion, getting icy zone, flexing, I've been swerving, make it trendy, we look sexy. Here we go, making billion, getting icy zone, flexing, I've been swerving, make it trendy, we look sexy.
โอเคนะครับ สวัสดี ก็ เดี๋ยววันนี้ก็ลองเอา59ไปดัน ดินดูนะครับ ก็ดูว่านั่งขับอะแค่นั่งขับนะครับ จะได้เท่าไหร่ ครับ ตอนนี้ก็เป็นสเตอร์24นะครับ สเตอร์24ข้างหน้า10 13นะครับ แล้วก็ข้างหลัง24เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังอัดนะครับกำลังอัดเมื่อก่อนผมใช้กำลังอัดอยู่200นะครับ ก่อนที่ผมจะปรับปรุงล่าสุดเนี่ย แล้วก็ตอนที่ผมปรับปรุงล่าสุดก็กำลังอัดเหลือ175นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะว่าช่วงท้ายๆมันจะยังมีอาการต้านหรือเปล่าเนื่องจาก 59 ชักเดิมเนี่ย ตัวเนี้ยข้อเหวี่ยงมันเล็กนะครับ ถ้าใส่ในลูก 59 เนี่ย ข้อเหวี่ยงมัน ถ้าเราไปบวกกำลังอัดมันเยอะๆเนี่ยข้อเหวี่ยงมันจะรับไม่ค่อยไหวหรอกนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็เลยต้องลดอาการต้านในช่วงท้ายอ่ะนะครับโดยการที่เอากำลังอัดออกนะครับ ก็เหลือ 175 พอนะครับสำหรับลูก 59 นะครับ ชักเดิม ก็เดี๋ยวลองมาดูกัน เดี๋ยวขอไปเติมน้ำมันก่อน โอเคนะครับ รู้สึกว่า เรียบร้อยนะครับ รู้สึกว่าจะเรียบร้อย ล้อหลังนะครับ แบน มันจะไปดันสักหน่อย ไอ้ห่าเอ้ย ยังไงวะ โอ้โห ก็โชคดีเลย ดีนะครับ อันนี้ คือมันก็ดีไปอย่างก็คือ มันไม่ไปรั่วตอนนี้ผมแบบ106 107อยู่พอดีครับ ถ้ามันไปรั่วตอน106 107ที่ผมว่าพลิกแน่นอนครับ ยังไงก็พลิกนะ โอ้ยโชคดีนะครับ พอดีแวะเข้าปั๊มก่อนนะครับ พอแวะเข้าปั๊มเสร็จปุ๊บก็ พอดีเลยนะครับ ก่อนเลี้ยวเข้าปั๊มก็มัน มีการแบบแฟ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 บนะครับ ผมว่าเอาแล้วล้อรั่วแล้วนะครับ สุดท้ายก็จริงๆครับ ก็จะไปเอาหน้าไมค์ให้น้องๆดูหน่อยนะครับ ว่านั่งขับเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ แต่ว่านั่งขับเนี่ยคันนี้ผมนั่งขับยังไงมันก็106อยู่แล้วครับ นั่งขับมัน106แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ต้องบอกอย่างรถคันนี้ผมไม่ได้ทำเอาไว้สไตล์ว่าต้องเอา GPS เอ้ย59 GPS ต้อง107 108มันไม่ถึงอะครับ ใครทำก็ไม่ถึงอะครับ59ชักเดิม 110i จะเอา107 108มันก็ต้องทำข้อครับ ต้องถ่วงต้องครอบนะครับ ถ้าไม่ถ่วงไม่ครอบก็เอาไม่อยู่ครับ ถ้าไม่ถ่วงไม่ครอบอะนะ ไม่ถึงอะครับ อ่ะนะครับ ยังไงก็ คลิปนี้ก็ความตั้งใจคือจะ มาถ่ายคลิปอะคือดันให้น้องๆดูเลยนะครับว่า59ชุดนี้มันสามารถวิ่งไกลได้นะครับ แล้วก็ กำลังอัดได้น้อยนะฮะเน้นกำลังอัดได้น้อยก็เน้นให้มันวิ่งไกลๆดันไกลๆแต่สุดท้ายก็ ยางรั่วก่อนไปไม่ถึงนะครับ ก็บดกลับบ้านนะฮะบดกลับร้านก่อน นะครับ ยังไงคลิปนี้นะฮะอาจจะไม่ค่อยสนุกสนานเท่าไหร่นะยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ ผมก็ไปก่อนแล้วกันนะครับ ไอ้คันหน้านี่เอาไงเนี่ยจะไปก็ไม่ไปเอาไปแล้วนะครับขอบคุณครับ